นักท่องเที่ยวสาวฝรั่งผมทอง เผยความรู้สึกเมื่อถึงบ้านเกิด ว่าตัวเองรู้สึกทรมานอย่างหนัก หลังกลับจากการไปเที่ยวเมืองไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio มีคอมเมนต์ชาวต่างชาติมาให้ชมค่ะ ทุกคนทราบกันดีว่าเมืองไทยของเราถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆ ของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ไม่ว่าคนทวีปไหนก็นิยมพากันมาเที่ยวเมืองไทย แต่เราอาจยังไม่ทราบว่าเมื่อเขามาเที่ยวที่เมืองไทยแล้ว พวกเขารู้สึกยังไงกับเมืองไทยเราบ้าง โดยล่าสุดได้มีนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติคนหนึ่ง ได้ออกมาบอกเล่าความรู้สึกของตัวเองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของกลุ่มท่องเที่ยว ว่าหลังจากเธอต้องกลับสู่ประเทศบ้านเกิดของตัวเอง หลังจากที่ได้มาเที่ยวภูเก็ตในประเทศไทยประมาณสองอาทิตย์ แต่เธอกลับรู้สึกว่ายังเที่ยวไม่เต็มอิ่มเลย รู้สึกว่ามันแย่มากๆ ที่ต้องจากเมืองไทยไปด้วยความรู้สึกแบบนี้ โดยมีข้อความของเธอที่แปลเป็นไทยว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากการเดินทางเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรกในชีวิต เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว และหลังจากกลับถึงบ้าน ฉันก็มีอาการแย่มากๆเลย ฉันหมายถึงว่ามันรู้สึกแย่จริงๆ ฉันยังคิดอยู่เสมอว่าฉันยังอยู่ที่นั่นอยู่หรือเปล่า ฉันร้องไห้ตั้งแต่ออกจากโรงแรมเพื่อไปสนามบินภูเก็ต เพื่อที่จะบินกลับบ้านของฉัน ฉันไม่อยากจากที่นี่ไปเลย ที่นี่มันมีแต่ความสวยงามเต็มไปหมด ที่ที่งดงามทั้งประเทศและผู้คน พวกเขาใจดีและอ่อนน้อมถ่อมตัวมาก ฉันทำได้แค่เลื่อนดูรูปถ่าย และดูวิดีโอของฉันซ้ำไปซ้ำมา ไม่อยากเชื่อเลยว่าเพิ่งได้ไปเที่ยวมา ทั้งๆที่ฉันอยากไปมานานแล้ว เวลาที่ฉันอ่านโพสต์หรือความคิดเห็นของคนอื่น และพวกเขาหลายคนเหมือนไปมาแล้ว ห้าถึงสิบ ครั้ง ก็ยิ่งอยากกลับไปอีก ฉันชอบรูปและวิดีโอของทุกคนในการออกทริปในกลุ่มนี้ ตอนนี้ฉันกำลังเก็บเงินเพื่อกลับไปเที่ยวอีกครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ก็มีชาวต่างชาติจากหลากหลายประเทศ ได้เข้ามาแสดงความเห็นเป็นเสียงเดียวกัน ว่าไทยก็ทำให้พวกเขาเป็นแบบนั้นเช่นกัน จนพวกเขาต้องกลับมาซ้ำและซ้ำอีก วันนี้แอดมินมีคอมเมนต์ชาวต่างชาติมาให้ชมด้วยค่ะ คอมเมนต์ที่หนึ่ง ส่วนที่แย่ที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทย คือส่วนที่ต้องกลับบ้านนี่ล่ะ คอมเมนต์ที่สอง ทุกครั้งที่ฉันกลับไปที่นั่น น้ำตาฉันก็ไหลด้วยความสุขทุกครั้ง เพราะฉันมีความสุขมาก ที่ได้กลับมาอยู่ในที่ที่ฉันมีความสุข คอมเมนต์ที่สาม มันยากมากที่จะไม่ตกหลุมรักเมืองไทย คอมเมนต์ที่สี่ แค่คิดว่าจะต้องกลับแล้ว นี่เราจำเป็นต้องกลับจริงๆใช่ไหม แค่นั้นมันก็ทำให้ฉันเสียใจมากแล้ว คอมเมนต์ที่ห้า เข้าใจคุณเลยจริงๆ ผู้คนที่งดงาม และประเทศก็สวยงามมาก คอมเมนต์ที่หก เราเตรียมตัวจะไปเที่ยวอีกครั้งในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ นี่เป็นครั้งที่ห้าแล้ว รักประเทศไทยสุดๆ คอมเมนต์ที่เจ็ด ฉันก็เหมือนกันเลย ฉันคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับการเกษียณอยู่ที่นั่น คอมเมนต์ที่แปด ตอบคอมเมนต์ที่เจ็ดว่า คุณจะได้รับการดูแลทางการแพทย์ที่ดี โดยที่คุณไม่ต้องจองล่วงหน้า แถมอยู่ในราคาที่เหมาะสมมากอีกด้วย คอมเมนต์ที่เก้า เหมือนกันเลย ฉันใช้เวลา สิบห้า วัน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่ผ่านมา และตอนนี้ก็กลับมาออสเตรเลีย ด้วยอาการที่ไม่อยากกลับมาเลยจริงๆ คอมเมนต์ที่สิบ ขอบคุณสำหรับคำพูดที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณ และนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้ไปเที่ยวเมืองไทย ในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า และฉันก็แทบอดใจรอไม่ไหวแล้ว เพราะฉันค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปที่นั่น คอมเมนต์ที่สิบเอ็ด นี่เป็นทริปแรกที่นี่เลยนะ ฉันมาถึงในเดือนธันวาคม และยังไม่ได้กลับบ้านเลย และฉันได้ไปมาเลเซียมาด้วย หลังจากที่ใช้เวลาในเมืองไทยประมาณสองเดือน และเพิ่งกลับมาถึงที่นี่อีกครั้ง เพราะว่าฉันทนคิดถึงเมืองไทยไม่ไหว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันจะทิ้งทุกอย่างเพื่อมาที่นี่ ช่างเป็นประเทศที่น่าทึ่งจริงๆ สมแล้วที่เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และฉันรู้สึกรักทั้งผู้คน วัฒนธรรม อาหาร ชายหาด พระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตก ฉันหลงรักทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับเมืองไทย คอมเมนต์ที่สิบสอง ฉันก็คิดถึงเมืองไทยเหมือนกัน กลับไปกันเถอะที่รัก คอมเมนต์ที่สิบสาม ฉันรู้เลยว่าคุณรู้สึกยังไง เพราะฉันเองก็รู้สึกหดหู่มาก กับการต้องกลับบ้านหลังจากที่ได้อยู่ที่นั่น คอมเมนต์ที่สิบสี่ จองทริปต่อไปของคุณเลยสิ คุณจะได้มีเรื่องเชิงบวกให้คิด และมีบางสิ่งบางอย่างให้รอคอย คอมเมนต์ที่สิบห้า ประเทศไทยช่างน่าทึ่ง เราจะอยู่ที่นี่จนถึงวันศุกร์นี้ ก่อนที่จะบินกลับบ้าน แต่ฉันอยากอยู่ที่นี่ตลอดไปเลย คอมเมนต์ที่สิบหก ฉันจะเกษียณที่นั่น เมื่อฉันอายุหกสิบ คอมเมนต์ที่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ครั้งใน สิบเก้า ปีที่ผ่านมา และฉันก็อดใจรอที่จะกลับไปอีกไม่ได้จริงๆ คอมเมนต์ที่สิบแปด ฉันเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นทริปแรกของฉันเมื่อสองเดือนที่แล้ว และมันน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ที่สิบเก้า ฉันเพิ่งไปเที่ยวมา สิบสาม วัน เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง และฉันก็อดไม่ได้ ที่คิดว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับไปอีกครั้ง คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ เหมือนฉันเลย ทุกครั้งที่ไปเที่ยวแล้วกลับถึงบ้าน ฉันก็รู้สึกอยากกลับไปอีกจนแทบจะรอไม่ไหว ประเทศไทยนี่แหละที่สุดยอด ไม่มีที่ไหนที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ทั้งที่เคยไปมาทั่วโลกเลยด้วย นี่ฉันก็ว่าจะย้ายไปอยู่เลยในเร็วๆนี้แหละ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเอ็ด โชว์บางรูปที่ดีที่สุดของคุณ และสถานที่ที่คุณอยู่ให้ดูหน่อย ว่าคือที่ไหน เพราะฉันจะไปในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยวีซ่าเกษียณ และฉันจะอยู่ที่นั่น คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสอง ฉันดีใจที่คุณมีช่วงเวลาที่ดี ไทยเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยม และผู้คนก็สุดยอด สมกับเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆ ตกหลุมรักได้ง่ายๆกับภูเก็ต กระบี่ เชียงใหม่ ที่ฉันไปมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ก็แค่รักมัน ชายหาดที่สวยงาม คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสาม ฉันชอบป่าตองเหมือนกัน ไปมาแล้วสามครั้ง นี่เพิ่งกลับมาหลังจากไปเที่ยวที่นั่นเป็นเวลาสามอาทิตย์ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ มันคืออาการติดประเทศไทย เป็นแล้วหายยากบอกเลย จากอิตาลี คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า พวกเราก็เคยเป็นแบบคุณเหมือนกัน ตอนนั้นเป็นปี สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นทริปแรกของเราเลย ตั้งแต่นั้นเราก็กลับไปเที่ยวเมืองไทยเป็นประจำ อาจจะประมาณ เจ็ดถึงแปด ทริปได้แล้วมั้ง มันเป็นวันหยุดพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเราเลย เราคิดว่าเราคงติดใจเมืองไทยและภูเก็ตเข้าอย่างเต็มเปาแล้วล่ะ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบหก นี่คือเราเมื่อสามสัปดาห์ก่อน คิดถึงและอยากกลับไปอีกครั้งโดยเร็วที่สุด คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเจ็ด เข้าใจคุณเลย คุณต้องกลับถึงบ้านก่อน ถึงจะรับรู้ว่าอยากกลับไปเที่ยวอีกแค่ไหน ประเทศไทยมันชนะใจเราไปแล้ว เราเองก็จะกลับไปอีกในวันพฤหัสนี้ คุณลองไปเที่ยวเขาหลักดูสิ หากยังไม่เคยไป จัดในทริปหน้าเลยนะ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด ฉันคิดเสมอว่าเมืองไทยคือที่สุด คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า เข้าใจเลย ฉันก็ไปมาแล้ว ยี่สิบ กว่าครั้ง และทุกครั้งก็รู้สึกตื่นเต้น และอยากกลับไปอีกเสมอ คอมเมนต์ที่ สามสิบ เคยไปเมืองไทยมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ยังอยากกลับไปอีกซ้ำๆ คอมเมนต์ที่ สามสิบเอ็ด กลับมาจากภูเก็ตเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ยังคิดถึงและอยากกลับไปอีกเร็วๆ ชอบภูเก็ตมากที่สุด ฉันรักมัน คอมเมนต์ที่ สามสิบสอง ฉันเพิ่งกลับมาได้สองอาทิตย์เอง คิดถึงเมืองไทยจนแทบรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปอีกครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยว และมันน่าประทับใจมาก ฉันกำลังเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวอีกในครั้งหน้า คอมเมนต์ที่ สามสิบสาม โอ้มาเรีย ฉันเข้าใจคุณเลย เพราะพวกเราก็ไปเที่ยวเมืองไทยกันทุกปี ช่วงสิ้นปีเราไปกันเป็นเดือนๆเลย ตอนที่ออกจากเมืองไทยเมื่อธันวาคมที่ผ่านมา ฉันก็ร้องไห้โฮเลย ตอนนี้ก็กำลัง plan ทริปต่อไปอยู่เหมือนกัน ฉันอายุ หกสิบหก ส่วนสามี เจ็ดสิบสี่ แม้เราจะเริ่มไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่ แต่ถ้าเรายังพอไหว เดินขึ้นลงเรือหางยาวได้ เราก็จะไป แล้วคุณได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างล่ะ คอมเมนต์ที่ สามสิบสี่ ประเทศไทย เป็นที่เดียวที่ฉันไปเที่ยวแล้วรู้สึกอยากอยู่ที่นั่นเลย อีกแค่ สองร้อยยี่สิบสี่ วันเท่านั้น ฉันก็จะได้กลับไปเที่ยวสถานที่ที่สวยงามนี้อีกครั้ง ครั้งล่าสุดที่ไปเที่ยวคือเมื่อ หก ปีที่แล้ว เนื่องจากเป็นช่วงโควิดพอดี เลยไม่ได้ไปเที่ยวอีกเลย คอมเมนต์ที่ สามสิบห้า ใช่เลย หลายคนก็เป็นแบบนั้นแหละ ญาติญาติของฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมฉันถึงอยากอยู่ที่นั่นเลย จนกว่าพวกเขาจะได้ไปสัมผัสมันด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่น่ารัก วิถีชีวิตที่สบายๆ เห็นแล้วพวกเขาคงจะเข้าใจ ฉันเองก็จะกลับไปอีกในเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อหาคอนโดอยู่ที่นั่นเลย นี่ก็อดใจรอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน คุณลองจองทริปกลับไปเที่ยวอีกครั้งดูสิ มันอาจทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นก็ได้นะ คอมเมนต์ที่ สามสิบหก ฉันไปมาแล้ว สิบสาม ครั้ง นี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง ตอนนี้ก็เริ่มวางแผนเที่ยวครั้งต่อไปอีกแล้ว เพื่อให้มีอะไรที่ตั้งตารอเช่นกัน ตลอด ห้า ครั้งที่ผ่านมา ฉันได้เจอสถานที่แถวภูเก็ต ที่คิดว่าตัวเองน่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นได้สบายๆตลอดชีวิตเลย คอมเมนต์ที่ สามสิบเจ็ด ฉันก็กลับจากภูเก็ตมาสี่อาทิตย์แล้ว แต่ยังรู้สึกคิดถึงและอยากกลับไปเที่ยวอีก รอไม่ไหวที่จะกลับไปอีกครั้ง คอมเมนต์หมดแล้วค่ะ จริงๆมีเยอะมาก ประมาณ เจ็ดแปดร้อย คอมเมนต์ได้ และส่วนมากพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเมืองไทยคือที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม วัฒนธรรมที่หลากหลาย อาหารการกินที่แสนอร่อย การเดินทางที่สะดวกสบาย ผู้คนที่ใจดี ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือพวกเขาเสมอ รวมถึงค่าครองชีพที่ถูกมากเมื่อเทียบกับเมืองใหญ่ประเทศอื่นๆ แถมปลอดภัยสุดๆ บางประเทศนักท่องเที่ยวไม่สามารถถือกล้อง ถือกระเป๋าหรือของมีค่าเดินตามท้องถนนได้เลย รวมถึงผู้คนที่ไทยเรากินขาดด้านอัธยาศัย ความเป็นกันเองที่พวกเขารับรู้ได้ ว่ามาแล้วพวกเขาคือคนพิเศษ เจ้าบ้านยินดีต้อนรับ รู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป พวกเขาก็เลยกลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่แน่นอนว่าทุกที่มันย่อมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่โดยรวมในสายตาพวกเขา ไทยก็ยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากแน่นอนค่ะ ดังนั้นอย่าลืม ช่วยกันเป็นเจ้าของบ้านที่ดี และอย่าไปเอาเปรียบพวกเขาเลย เขาจะได้เอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจของเราเยอะๆค่ะ ท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ